สวัสดีครับ คิดว่ามีหลายๆคนนะครับคงเคยจะมีอาการที่รักษาไม่ได้หาสาเหตุไม่เจอนะครับแล้วก็หรืออาจจะมีคนรู้จักนะครับที่มีปัญหาอย่างนี้นะครับแล้วทีเนี้ยจะทำยังไงดีเวลาที่เราเจอปัญหาแบบนี้นะครับมีวิธีในการแก้ไขอย่างไรบ้างเพื่อที่จะให้เราวินิจฉัยได้นะครับแล้วก็แก้ไขได้ถูกทางนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังในในแง่มุมของหมอเลยนะครับว่าถ้าเป็นผมเนี่ยแล้วผมเจอเป็นเป็นอาการอะไรสักอย่างแล้วหาไม่เจอนี่จะทำยังไงนะครับก็พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ข้อแรกก่อนเลยนะครับเวลาที่เรารักษาไม่หายด้วยอาการอะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งแรกที่เราควรจะต้องทำนะครับก็คือหาหมอคนเดิมและสอบถามให้มากที่สุดในแง่ของข้อมูลนะครับข้อมูลที่ เขาวินิจฉัยว่าเป็นอะไรนะครับหาข้อมูลที่เป็นศัพท์ทางการแพทย์เขียนและจดลงมาเลยนะครับเพราะว่าการที่เราไปหารอบสองรอบแล้วหาสาเหตุไม่เจอเนี่ยอันนี้ไม่ได้แปลกอะไรนะครับเพราะบางโรคมันเจอในบางระยะอาจจะวินิจฉัยไม่ได้นะครับบางโรคก็จะต้องรอเวลาถึงจะวินิจฉัยได้เป็นต้นนะครับ ทีนี้ถ้ามันผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับในรอบสองรอบแรกเราไม่ถามก็ไม่ได้เป็นอะไรมากเท่าไหร่หรอกครับแต่พอมัน สามสี่ รอบแล้วเฮ้ยทำไม หาสาเหตุไม่เจอนะตรงนี้เราต้องมานั่งถามคำถามว่าคุณหมอคิดว่าเป็นอะไรนะครับมีตอนนี้ที่คิดไว้อยู่ในหัวเนี่ยมีมีอาการอย่างเงี้ยอาการเป็นอะไรได้บ้างนะครับควรที่จะแนะนำมีการให้ไปปรึกษาหมอทางด้านไหนไหมนะครับหรือว่ามีคุณหมออะไรที่แนะนำที่สอบถามทางด้านนี้ได้บ้างเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นชีวิตของท่านท่านจะต้องถามนะครับท่านที่ไม่กล้าถามก็ควรจะต้องถามได้แล้วนะครับไม่ฉะนั้นเนี่ยมันก็คนที่เสียประโยชน์ก็คือท่านเองนะครับ แล้วก็การที่หลายๆคนเเคยบอกว่าหมอเลี้ยงไข้หรือเปล่านะครับคำนี้จริงๆผมอยากจะอธิบายให้ฟังมากเลยว่า ผมเป็นอาจารย์แพทย์ผมยังไม่รู้เลยว่าการเลี้ยงไข้มันต้องทำยังไง นะครับผมอ่านหนังสือมาเยอะมากนะครับแล้วก็คิดว่าตัวเองมีประสบการณ์พอสมควรแต่ผมยังคิดไม่ออกเลยว่าการเลี้ยงไข้ มันทำยังไงนะครับ อ่า คือบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะเลี้ยงไข้หมอเลี้ยงไข้หรือเปล่าคือให้ยาเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ทางด้าน ธุรกิจหมอให้ยาแล้วไม่หายสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่จะว่าจะได้มารักษากับหมอบ่อยๆแล้วก็ จะได้เก็บเงินไปเรื่อยๆครับเป็นผลทางด้านธุรกิจซึ่งจริงๆไม่มีหมอคนไหนหรอกครับที่อยากรักษาคนไข้ให้มันไม่หายเพราะว่าหมอทุกคนนะผมเชื่อเลยว่าไม่มีใครสามารถเลี้ยงเลี้ยงไข้คนไข้ได้นะครับไปถามเลยมันก็ไม่มีใครรู้แล้วโดยเฉพาะถ้าท่านมีญาติเป็นหมอมีลูกหลานที่เรียนหมอท่านลองไปถามเลยครับไม่มีใครรู้หรอกครับว่าวิธีในการเลี้ยงไข้มันทำอย่างไรนะครับมันมีแต่ว่าเราไม่รู้สาเหตุว่าทำไมคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้เราให้ยารักษาตามอาการแล้วมันไม่หายนะครับ มันไม่หายเพราะว่าเราหาสาเหตุไม่เจอไงครับมันต้องไปแก้ที่สาเหตุแล้วมันก็จะหายนะครับหรือบางอย่างมันเป็นโรคที่มันต่อเนื่องมีโรคนี้ทำให้จึงมีโรคต่อๆกันมาทำให้รู้สึกเหมือนว่าทำไมมันไม่หายสักทีนะครับ เอาง่ายๆเลยเช่น คนที่ฉีดวัคซีนโควิดอ่าอย่างนี้เป็นต้น แล้วผ่านมาเดือนกว่าสองเดือนทำไมเหนื่อยไม่หาย อ่าใช่ไหมฮะบางคนเป็น แต่ว่าพอเราย้อนกลับไปดูเนี่ยคนที่เหนื่อยไม่หายก็จะบอกว่าเนี่ยไปหาหมอมาแล้วกี่หมอตรวจหัวใจตรวจปอดก็ปกติไม่ได้เจออะไรเขาส่งไปหาหมอทางด้านจิตเวชว่าเราเครียดหรือเปล่าถึงถึงมีอาการเหนื่อยนะครับตรวจไทรอยด์แล้วก็ไม่เห็นมีมีอาการอะไรเนี่ยมันทำไมเราถึงเหนื่อย แต่ท่านลืมไปหรือเปล่าครับพอลองกลับไปถามดูจริงๆเนี่ยบางท่านเนี่ยเป็นกรดไหลย้อนนะฮะ พอเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยเราไม่ได้รักษามันเป็นกรดไหลย้อนเรื้อรังพอมันเป็นเรื้อรังแล้วมันไม่หยุดแล้วครับพอมันเรื้อรังแล้วเนี่ยกรดมันขึ้นมาบริเวณตรงปอดเนี่ยทำให้เราหายใจไม่สะดวกบางคนเข้าไปในปอดเลยก็ยิ่งมีปัญหาเข้าไปใหญ่พวกนี้มันจะทำให้เรามีอาการเหนื่อยเรื้อรังได้นะครับเราไปแก้แค่ เนี่ยรักษาอาการกรดไหลย้อนด้วยการรับประทานยาการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานอาหาร หายเลยนะฮะหายเลย นี่ก็ง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ เวลาที่หมอเจออาการกลุ่มที่เราไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนี่ยประการแรกซึ่งผมจะใช้เลยก็คือแทนที่จะตรวจ แลบต่างๆนะครับเพราะว่าหลายๆท่านมาแล้ว มาเวลาบอกผมก็จะบอกว่าเนี่ยไปตรวจเอ็กโคหัวใจมาไปตรวจเอ็กซเรย์ปอดไปตรวจเลือดตรวจเบาหวานตรวจมาทุกอย่างแล้วหมอไม่เจอสาเหตุ นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกเลยก็คือวิธีในการวินิจฉัยโรคซึ่งเราไม่รู้อาการนั้นมันคือโรคอะไรก็คือการซักถามประวัติให้ละเอียดที่สุดนะครับทุกๆอย่างอยู่ที่การถามถ้าเราถามได้ถูกต้องท่านซึ่งเคยฟังเรื่องเคสที่ผมประทับใจแต่ละเคสเนี่ยจะรู้ว่าเวลาที่ผมเจอเคสที่คิดไม่ออกเนี่ยผมเริ่มจากการถามคำถามก่อนนะครับถามทุกแง่ทุกมุมสังเกตเอาทุกๆข้อมูลที่เคยทำแล้วเอามาใช้ให้มันเป็นประโยชน์พอถามแบบนี้ซ้ำๆกันหลายๆครั้งเนี่ยผมจะรู้แล้วอ๋อมันมีกลุ่มอาการแบบนี้ที่วินิจฉัยยากมากๆแต่มันน่าจะใช่ลองหาดูนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเจอสูงกว่าการที่ไปสุ่มตรวจโน่นตรวจนี่ตรวจ ซี ที สแกน เอ็ม อาร์ ไอ ให้หมดทุกอย่างเนี่ยบางคน ก็บอกว่าทำไมหมอไม่ เอ็ม อาร์ ไอ ไปเลยคือบางที เอ็ม อาร์ ไอ ไปแล้วมันได้อะไรขึ้นมาครับบางทีเราบอกว่าปวดหัวไป เอ็ม อาร์ ไอ แล้วเจอเจอจุดในสมองเนี้ย แต่แบบอาจจะเจอโดยบังเอิญโดยที่จุดนั้นมันไม่ทำให้เกิดปวดหัวนะครับก็จะไปกังวลอีกว่าไอ้จุดนั้นคืออะไรแล้วเราจะต้องทำยังไงกับมันอันนี้ก็ได้มาสองโรคเลยไงครับโรคความกังวลกับโรคจุดในหัวแล้วก็ ยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าทำไมตัวเองปวดหัวนะฮะดังนั้น ถ้าเจอคุณหมอที่เขาซักเยอะๆเนี่ยท่านตอบเขาไปแล้วที่สำคัญคือแนะนำเลยนะครับตัวท่านก็ควรที่จะสังเกตตัวเองอาการอะไรมีเมื่อไหร่ให้จดเอาไว้นะครับเช่นปวดหัวเริ่มตั้งแต่วันนี้มันปวดมากเวลาไหนเวลาปวดมากแล้วมีอาการอะไรร่วมเช่นมีอาการตาพร่ามีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดข้างขวาข้างซ้ายปวดลักษณะตุบๆหรือปวดแบบบีบๆปวดตอนอากาศร้อนปวดตอนที่ตื่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับจดให้ละเอียดเพราะเวลาที่ยิ่งท่านสามารถให้ประวัติหมอละเอียดเท่าไหร่เนี่ยยิ่งทำให้หมอวินิจฉัยได้ถูกต้องมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เราผมเนี่ยจะเจอปัญหาอยู่อย่างหนึ่งเวลาที่ผมถามคนไข้เนี่ยคนไข้มักจะตอบไม่ตรงคำถามที่ผมต้องการเช่นถามว่าปวดหัวมานานหรือยัง ก็จะตอบว่าปวดหัวข้างซ้าย อ้าวเฮ้ยไม่เห็นตรงกับที่เราถามเลย หรือบางคนปวดหัวมานานหรือยังครับ อ๋อปวดมานานแล้ว นานเท่าไหร่ครับเออก็ก็ตั้งตั้งนานแล้วอะ แต่ไม่ได้บอกแล้วว่าอ๋อมันปวดมาห้าเดือนแล้วนะอย่างเงี้ย หรือปวดมาก เราก็ไม่รู้มากน้อยของเขาก็คือเท่าไหร่นะครับดังนั้นการที่คนไข้สามารถตอบคำถามให้ตรงคำถามของที่หมอถามได้แล้วก็ศึกษาอาการของตัวเองจดบันทึกของตัวเองยิ่งละเอียดยิ่งดีเวลามาหาหมอเนี่ยมันก็จะวินิจฉัยได้ง่ายขึ้นมากแล้วการวินิจฉัยง่ายๆเนี่ยมันก็เป็นการที่ดีกับตัวท่านนะครับเพราะว่าบางครั้งผมเคยอยู่แล้วก็เจอคนไข้บางประเภทมาถามผมเนี่ยเอ่อผมก็ถามว่าเป็นอะไรมาเขาบอกปวดหัวมา แล้วผมก็ถามปวดหัวนานหรือยังซักประวัติไปเรื่อยๆสักพักนึงคนไข้ก็ตอบผมขึ้นมาคำหนึ่งว่าคุณเป็นหมอเนี่ย คุณก็ควรจะรู้สิว่าผมเป็นอะไร ไม่งั้นคุณจะมาหาหมอทำไมเอาผมก็อ้าว หัวของคุณนะไม่ใช่หัวของผมผมต้องการทราบประวัติพวกนี้เพื่อที่จะที่จะรู้ว่าเป็นอะไรผมจะได้รักษาได้ถูกทางอย่างเงี้ยครับเขาก็ไม่พอใจที่ผมถามเยอะอีกอ่ะอย่างนี้ก็เป็นเป็นอย่างนั้นไปนะครับดังนั้น ก็ เราก็ต่างกรรมต่างวาระนะครับเราพยายามรู้ข้อมูลตัวเองให้เยอะที่สุด ดีที่สุดเนี่ยคือ รู้อาการทุกอย่างตัวเองของที่เป็นมานะครับรู้ประวัติของตัวเองว่าเคยเป็นโรคอะไรมาก่อนมีโรคประจำตัวอะไรทานยาอะไรอยู่ทานกี่เม็ดทานกี่มิลลิกรัมทานแล้วมีปัญหาอะไรไหมคือจดมันให้หมดให้ละเอียดดีที่สุดยิ่งท่านละเอียดเท่าไหร่เนี่ย พวกผมก็จะสามารถบอกได้ชัดเจนเท่านั้นนะครับ อ่าชัดเจนเท่านั้นและที่สำคัญอย่าปิดบังอาการเด็ดขาดเพราะว่ามันเป็นผลต่อตัวท่านเองบางคนมาหาแล้วปิดบัง นะครับปิดบังไม่ยอมบอกอาการบางอาการด้วยสาเหตุ บางประการของเขานะครับก็ทำให้เราวินิจฉัยผิดทางก็ได้นะครับมันก็มีมามีมาแล้วแล้วพอผิดทางก็จะบอกว่าผมเลี้ยงไข้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มันก็ไม่ถูกต้องนะฮะดังนั้นเราควรที่จะ แบ่งปันข้อมูลเราจะได้วินิจฉัยถูกต้องนะครับและถ้าเกิดมาหาผมแล้วผมถามประวัติพวกนี้แล้วผมยังไม่เข้าใจว่าทำไมเขาเป็นเช่นนั้นนะครับ ผมก็จะปรึกษา หมอด้านที่ผมคิดว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับอาการเหล่านี้ก็จะส่งไปปรึกษาเป็น เป็นคนที่อาจจะมาช่วยเราอีกต่อหนึ่งนะครับการที่ไปหาหมอคนเดิมซ้ำๆนี่เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าหมอคนเดิมเนี่ยเขาจะรู้ว่าเออเขาวินิจฉัยอะไรมาแล้วบ้างเขาทดลองการรักษาแบบไหนไปแล้วบ้างนะครับจะได้มีโอกาสที่จะเปลี่ยนวิธีการรักษาเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการที่ไปหาหมอคนใหม่ไปเลยนะครับเขาไม่มีข้อมูลอะไรทั้งสิ้นของเรานะครับต่อให้คุณไปขอประวัติมาเนี่ยการอ่านประวัติบางครั้งก็อาจจะพลาดไปได้นะครับไม่ได้อ่านให้ละเอียดก็เอาพลาดตรงนั้นพลาดตรงนี้บางทีรายละเอียดมันก็เล็กๆน้อยๆแล้วซ่อนไว้ ซึ่งเราหาไม่เจอหรือบางครั้งไม่ได้ถูกบันทึกลงไปนะครับก็จะไม่รู้นะฮะดังนั้น การที่เราเปลี่ยนหมอไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมแนะนำว่าอย่าทำเลยครับ มันจะทำให้คุณต้องไปเริ่มใหม่ทุกๆครั้งที่คนเปลี่ยนหมอแล้วมันก็จะไม่ได้ทำให้เกิดอะไรดีขึ้นมาเลยนะครับการหาหมอคนเดิมซ้ำๆแล้วสอบถามเขาไปว่าหมอคิดถึงอะไรมีคุณหมอคนไหนไหมที่หมอแนะนำว่าเราควรจะไปปรึกษานะครับถ้าคุณหมอไม่รู้ว่าอาการของเราคืออะไร แล้วอย่างน้อยสงสัยอะไรอยู่นะครับแล้วมีวิธีในการวินิจฉัยอย่างไรบ้างตรวจอย่างนี้หมอสงสัยอะไรผลตรวจอย่างนั้นเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็ลองทำแบบนี้ดูจะได้ผลมากกว่านะครับแล้วสุดท้ายนี้อยากย้ำว่าการเลี้ยงไข้ไม่มีจริงนะครับไม่มีจริงๆนะผมเป็นหมอเป็นอาจารย์หมออะไรเนี่ยขนาดนี้ผมยังหาวิธีเลี้ยงไข้ไม่ได้เลยครับไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันนะฮะอาจจะมีเฉพาะในบางคนที่อาจจะสมัยก่อนมั้งครับเลี้ยงไข้ก็คืออ่าสมมุติเป็นเป็นไข้มาเอาเอาเอายาลดไข้ไปกินกินไปเรื่อยๆแต่ไม่ได้ให้ยารักษาสาเหตุนะ นะครับไข้ก็อาจจะเป็นจากติดเชื้อสักที่หนึ่งเราก็ให้ยาลดไข้อย่างเดียวโดยที่ไม่รักษาอาการติดเชื้อแล้วคนไข้ก็เป็นทรุดหนักทรุดหนักอะไรเงี้ยด้วยผล ถ้าถ้าคุณหมอท่านนั้นเป็นเป็นคุณหมอที่จรรยาบรรณไม่ดีเนี่ยเขาก็ทำแบบเนี้ยให้ยาลดไข้ไปเรื่อยๆแต่พอรู้ต้องรู้ทั้งรู้ด้วยนะครับว่าคนนั้นติดเชื้ออยู่รู้ทั้งรู้ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้แล้วเขาให้ยาลดไข้ถ้าไม่รู้แล้วให้ยาลดไข้เนี่ยไม่ผิดนะครับอันนี้ไม่ถือว่าเลี้ยงไข้ในในความหมายของผมนะครับแต่ที่ผิดก็คือรู้ว่าคนไข้นั้นติดเชื้อแต่ไม่รักษาอาการติดเชื้อคือให้ยาลดไข้ไปเรื่อยๆแล้วจนวันหนึ่งเขามาแย่แล้วเขามาจ่ายตังค์เพิ่มเขาแบบหมอก็บอกอ๋อนี่ไปลองไปตรวจนี่สิเจอติดเชื้อแล้วค่อยรักษายาด้วยยาโรคติดเชื้อไอ้อย่างเงี้ยนะฮะ ถือว่าไม่ถูกต้องไม่ไม่ถูกจรรยาบรรณแล้วเป็นผมคิดว่าอาจอย่างเงี้ยอาจจะเข้าข่ายการเลี้ยงไข้ได้นะครับส่วนถ้าคุณหมอไม่รู้ว่าอันนั้นเป็นอะไรเขาจึงมีไข้อันเนี้ยไม่ไม่ผิดนะฮะแล้วก็ไม่ได้แปลว่าเลี้ยงไข้คือเขาหาไม่เจอจริงๆว่าทำไมเป็นไข้บางครั้งไข้เนี่ยมันหายากนะครับว่าเป็นจากอะไรมันมันบางทีมีโรคแปลกๆหรือการติดเชื้อบางชนิดซึ่งไม่สามารถตรวจแลบโดยทั่วไปแล้วเจอได้นะครับก็ทำให้มีปัญหาได้นะครับดังนั้นโดยทั่วๆไปถ้าท่าน เจอปัญหาอะไรที่ท่านรักษาไม่หายเนี่ยข้อแรกคือสอบถามหมอท่านเดิมที่ท่านหาอยู่ดูว่าเขามีคุณหมออะไรแนะนำไหมนะครับแล้วถ้าหาไม่เจอจริงๆอ่ะแนะนำว่าอาจจะจำเป็นจะต้องไปหาอาจารย์แพทย์ที่โรงพยาบาลที่มีมหาวิทยาลัยแพทย์นะครับเพราะว่ากลุ่มพวกนี้อย่างน้อยความรู้จะ มีการพัฒนาสูงที่สุดมีการติดตามข้อมูลข่าวสารทางการแพทย์เยอะที่สุดนะครับอาจจะต้องยอมไปโรงเรียนแพทย์เพราะว่า เพราะว่าคนที่ มีความรู้ก้าวหน้าที่สุดก็อยู่ตรงนั้นนะครับไม่มีใครที่ก้าวหน้าเกินไปกว่าโรงเรียนแพทย์อีกแล้วนะครับในในปัจจุบันนี้นะฮะเวลาโรคหาอะไรไม่เจอผมก็ส่งโรงเรียนแพทย์ซึ่งดีที่สุดนะครับผู้เชี่ยวชาญมีครบทุกสาขาแน่นอนนะฮะแต่ปัญหาก็คืออาจจะต้องรอนานหน่อยอาจจะต้องเบื่อต้องรอคิวแต่ถ้าเพื่อสุขภาพของเราซึ่งเราลองมาทุกวิถีทางเราไม่หายก็ควรจะไปหานะฮะ ถ้าท่านไหนซึ่ง ไปหาแพทย์ทางเลือกนะอันนี้ผมเตือนไว้เลยนะครับเพราะว่าแพทย์ทางเลือกเนี่ยบางทีเขาบอกว่าโอ้ต้องไปล้างพิษ ต้องไปกินอันนั้นต้องไปเอายาหม้อยาต้มยาลูกกลอนหรือว่าสมุนไพรอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ท่านทำแบบนั้นนะครับท่านต้องมั่นใจก่อนว่าสิ่งที่เขาเอามาให้ท่านใช้เนี่ย มันมีมาตรฐานพอนะครับผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ได้ผลนะแต่บางครั้งมันมีการปนเปื้อนของสารบางอย่างซึ่งจะทำให้เรามีปัญหาได้นะครับเช่นสเตียรอยด์เป็นต้นนะฮะก็จะต้องระวังให้มากๆนะครับและที่สำคัญคือ ของแบบนั้นเนี่ยหมอปัจจุบันก็ไม่ทราบว่ามันมีอะไรผสมนะครับแล้วท่านไม่สามารถอยู่ๆเอาไปตรวจสอบได้นะครับมันไม่มีใครตรวจสอบให้ท่านหรอกครับนะฮะถูกไหมฮะแล้วท่านจะเอาสมุนไพรที่ได้มาหรือยาหม้อยาต้มไปให้ใครตรวจสอบก็ไม่มีนะครับดังนั้นท่านไม่มีสาไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างนะฮะ ตรงเนี้ยก็ต้องกังวลอย่างหนึ่งเลยนะครับหรือว่าถ้าบางคนบอกมีการติดเชื้อรุนแรงในในร่างกายเราไปหาหมอทางเลือกแล้วเขาบอกว่าโอ้ต้องไป รดน้ำมนต์อะไรเงี้ยอันนี้ผมว่ามันผิดเลยนะครับเพราะว่าน้ำมนต์ไม่สามารถรักษาโรคติดเชื้อได้แต่มันรักษาทางด้านจิตใจอาจจะทำให้โรคบางโรคดีขึ้นได้นะครับแล้วที่สำคัญคือจิตใจของคนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ควบคุมร่างกายบางโรคเนี่ยจิตใจเป็นใหญ่ถ้าเราสามารถแก้จิตใจได้อาการทางกายก็จะหายไปนะครับการที่เราคิดดีปฏิบัติชอบรักษาศีลหรือบางครั้งการที่เราได้น้ำมนต์หรือได้อะไรที่เราศรัทธามากๆก็อาจจะมีผลทางด้านจิตใจทำให้จิตใจเนี่ยมันไปควบคุมร่างกายอีกต่อหนึ่งทำให้อาการป่วยบางอย่างมันดีขึ้นได้นะครับอันนี้ก็มีมาแล้วนะครับเป็นที่ทราบกันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นปาฏิหาริย์หรือเราตกใจแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าถ้าท่านจะไปหาหมอทางเลือกท่านจะต้องพิจารณาให้ดีๆเพราะว่ามีหลายเคสที่ที่ไปหาหมอทางเลือกแล้วสุดท้ายกลับมาหาหมอแผนปัจจุบันที่ผมเคยรักษาเนี่ยแล้วมันรักษาไม่ทันนะเพราะว่าโรคบางอย่างมันมันแย่ไปแล้วแล้วกลับมาทีโอ้โหเราทำไม่ได้แล้วนะครับก็ก็จำเป็นจะต้องยอมรับสภาพนะครับดังนั้นผมก็ขอเตือนตรงนี้ไว้ด้วยนะท่านที่จะไปหาก็ดูดีๆแล้วกันถ้าเอาให้มั่นใจนะครับเพราะผมก็ไม่สามารถที่จะไปห้ามท่านได้แต่ว่าท่านต้องดูให้มั่นใจก่อนนะครับการรับผิดชอบต่อตัวเองเป็นสิ่งที่ท่านเท่านั้นที่จะทำได้นะมันไม่มีใครมาสามารถรับผิดชอบชีวิตแทนท่านได้แล้วก็ไม่มีใครสามารถมาตัดสินใจแทนท่านได้หมอเพียงแต่ให้ข้อมูลกับท่านส่วนการตัดสินใจนั้นเป็นของท่านแต่เพียงผู้เดียวนะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ